ครับแล้วพบกันอีกครั้งกับนัทจัดว่าเด็ดครับทาง SciiNut Channel นะครับวันนี้นะไม่ดีไม่เด่นไม่เจ๋งไม่จริงไม่พาไปอีกแน่นอนครับวันนี้นะเป็นสถานที่ที่ดีมากๆเลยและผมแนะนำทุกท่านไปดูด้วยกันเลยว่าวันนี้ดีจริงๆครับไปครับไปกันเลย ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสังกัจจายวรวิหารนะครับซึ่งวัดสังกัจจายนะครับอยู่ในกรุงเทพฝั่งธนบุรีนั่นเองนะครับหลายๆคนเนอะอาจจะได้ยินชื่อคำว่าพระสังกัจจายนะหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินครับซึ่งจริงๆเนี่ยชื่อพระสังกัจจายเนี่ยจริงๆแล้วต้นกำเนิดเนี่ยมาจากที่นี่เองนะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับวัดสังกัจจายนี้นะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวัดโบราณที่สร้างมานานมากๆแล้วนะครับซึ่งวัดนี้นะอยู่ใกล้ๆกับคลองบางกอกใหญ่นั่นเองนะครับผมนะครับซึ่งวัดนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นวัดโบราณนะครับนอกจากนั้นเนี่ยสมัยรัชกาลที่1ครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับท่านทรงสถาปนานะพระราชทานแต่เจ้าจอมแว่นนะครับซึ่งเป็นพระสนมเอกในสมัยรัชกาลที่1นั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยวัดนี้นะได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่หลายครั้งนะและมีบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่3ด้วยครับ
บริเวณหน้าบันของพระอุโบสถมีรูปหอยสังข์อยู่ซึ่งเป็นนามของวัดอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในอุโบสถกันครับ ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังทั้ง 4 ด้าน โดยผนังด้านข้างตอนบนนั้นเป็นภาพเทพชุมนุมครับ ส่วนผนังตรงข้ามด้านหน้าพระประธานนั้นเป็นพุทธประวัติตอนผจญมาร ส่วนด้านล่างนะครับ ระหว่างช่องประตูหน้าต่างนั้นจะเป็นภาพพุทธประวัติพระเวสสันดรชาดกและพุทธประวัติต่างๆครับ ส่วนพระพุทธรูปพระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปลงรักปิดทองนะครับ หน้าตักประมาณ4ศอกและมีอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาอยู่ด้วย ส่วนด้านหลังพระประธานเป็นรูปพุทธประวัติตอนเปิดโลกนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆครับ ด้านบนเป็นสวรรค์นะครับ ส่วนภาพตรงกลางสังเกตว่าจะเป็นรูปของสัตว์ป่าหิมพานต์ซึ่งมีสัตว์หิมพานต์อยู่หลายชนิดด้วยกัน ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นภาพของนรกภูมินะครับ ซึ่งจะมีภาพของสัตว์นรกอยู่มากมายนะครับ ซึ่งภาพวาดจิตรกรรมตรงนี้นะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆ หาดูได้ยากยิ่งเลยครับ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าของพระวิหารของพระกัจจายนะนะครับตอนเริ่มได้สร้างวัดนี้นะครับตอนที่ขุดสร้างพระอุโบสถนะครับมีการค้นพบของอยู่2สิ่งด้วยกันครับอันแรกก็คือเป็นเปลือกหอยสังนะครับ1ตัวนะครับอันที่2คือองค์พระกัจจายนะนะครับตอนหลังนี้ก็มีการเอาพระกัจจายนะนะครับมาไว้ในพระวิหารให้คนได้กราบสักการะนะครับและด้วยความที่ค้นพบของ2สิ่งนี้นะครับรัชกาลที่1เนี่ยหลังจากที่สถาปนาวัดนี้แล้วนะครับจึงพระราชทานนามของวัดนี้ว่าวัดสังกระจายนั่นเองครับ
ภายในพระวิหารมีองค์พระกัจจายหรือองค์พระกัจจายนะนะครับรวมถึงพุทธรูปองค์อื่นๆอีกหลายองค์ด้วยกันนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านนะครับเข้ามากราบสักการะนะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองครับผม
ครับผมซึ่งใกล้ๆกับวัดสังฆจายนะครับก็จะเป็นถนนอิสรภาพนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือสะพานเจริญภาพซึ่งอยู่บนถนนอิสรภาพนะครับซึ่งใช้ข้ามคลองตรงนี้นะก็คือคลองบางกอกใหญ่นะครับหรือว่าเรียกว่าคลองบางหลวงหรือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมนั่นเองครับสะพานเจริญภาพนี่มีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นสะพานในกลุ่มที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเจริญครับซึ่งสะพานที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเจริญนะครับเป็นสะพานที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับซึ่งทรงสร้างเพื่อฉลองพระชนมายุของพระองค์นะครับซึ่งสะพานเจริญพาสนี้นะครับเดิมทีแรกสร้างเนี่ยครับชื่อสะพานเจริญพาส33นั่นก็คือสร้างตอนที่พระรัชกาลที่ 6 มีพระชนมายุ 33 พรรษานั่นเองครับซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับรัชกาลที่ 6 นั้นได้ทรงมาเปิดสะพานด้วยพระองค์เองในวันที่ 2 มกราคม 2456 ครับและสะพานนี้สะพานดั้งเดิมเลยนะครับบริเวณกลางสะพานนะครับก็จะมีเป็นรูปหัวพญานาคอยู่นะครับซึ่งหัวพญานาคนะครับตรงกับปีนักษัตริย์ของพระองค์นั่นเองนะคือปีมะโรงนั่นเองนะครับและสะพานแห่งนี้ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับก็จะได้รู้ประวัติแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยบริเวณสะพานแห่งนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ แปลกมากนะที่เด่นมากแล้วก็จะพาทุกท่านมาดูกันครับเดี๋ยวพาไปดูเลยครับว่าจะเป็นอะไร ครับผมและบริเวณเชิงสะพานเจริญพาสครับมีสิ่งสำคัญหนึ่งอย่างสถานที่สำคัญหนึ่งอย่างคืออันนี้เลยครับทุกท่านอาจจะเห็นว่านี่เป็นแค่ประตูอะไรสักอย่างธรรมดาแต่เชื่อไหมว่านี่คือหลุมหลบภัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั้นนะทางราชการเนาะก็มีการสร้างหลุมหลบภัยอยู่หลายที่ด้วยกันนะครับเพื่อให้ประชาชนได้หลบลูกระเบิดนะครับหรือจากสงครามนั่นเองซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับณปัจจุบันนี้นะและถ้ามีโอกาสเนอะผมจะพาไปที่อื่นอีกนะครับที่นี่คือหลุมหลบภัยเดิมครับนี่หลังประตูนี่คือหลุมหลบภัยนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีป้ายจะอยู่ด้านบนแต่ตอนนี้ป้ายน่าจะสูญหายไปแล้วนะครับถ้าใครมีโอกาสผ่านเจริญพาสตรงนี้นะครับแวะมาดูได้นะครับนี่คือหลุมหลบภัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยนะครับอยู่นี่เลย ครับผมวันนี้นะโหสนุกมากๆเลยนะผมพาทุกท่านไปดูวัดสังกัจจายเนอะซึ่งอยู่ฝั่งธนบุรีอีกวัดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่หรือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมนะถ้ามีโอกาสนะผมจะพาไปดูว่าทำไมตรงนั้นถึงเรียกว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ยังพาไปดูเรื่องของหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ในกรุงเทพอยู่ไม่กี่ที่นะและนี่เป็นหนึ่งในนั้นครับก็ดีมากเลยนะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะกด Subscribe นะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปไหนจะได้ไม่พลาดกันนะครับและถ้าเกิดมีข้อนะครับแนะนำอะไรนะครับสามารถพิมพ์ไปในช่องคอมเมนต์ในช่องนี้ได้เลยนะครับรวมถึงในส่วนของถ้าจะแนะนำสถานที่ไหนที่อยากให้นัทนะพาไปดูนะครับแนะนำด้านล่างได้เลยครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับนัทจัดว่าเด็ดทาง SciiNut Channel ครับผม